เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ออกมาประกาศข่าวดีในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาสำหรับแพร ธิธาดาหรือแพร วรภรค่ะ ดาราสาวที่หลายคนก็รู้จักกันดีในบทอองซาน สาวคู่จิ้นปิ้งไก่จากละครอังกอร์สอง ที่ได้เปิดตัวรักครั้งใหม่สุดแฮปปี้พร้อมประกาศข่าวดีนะคะว่าตอนนี้ตอบตกลงแล้ว หลังแฟนหนุ่มขอแต่งงาน แล้วก็เปิดใจบอกว่า Happy birthday to me วันเกิดปีนี้คือการตอบตกลงค่ะ อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขได้ จากวันนั้นที่รอ ขอบคุณนะคะ แฮชแท็ก แพรที่ไม่โสดอีกต่อไป แฮชแท็ก โครงการแพรชนะรัก แฮชแท็ก เริ่มต้นอีกเส้นทางชีวิต งานนี้มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีเป็นจำนวนมากค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ